ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายลิซ่าค่ะ สีชมพูกะปิค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ รับผ้าไปตัดเองนะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านำไปส่งตัดได้เลยนะคะ กระโปรงกางเกง ผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาตัดเสื้อตัดอะไรตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ลายลิซ่าสีชมพูกะปิผืนนี้นะคะ ให้กับคุณพี่สุชาดานะคะ อยู่อำเภอ ตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าหานี่เลยค่ะ เห็นไหม กระโปรงหางปลาเนี่ยแหละเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้เลยคุณลูกค้าขาถ้าเป็นกระโปรงนะ ใช้ผ้าแบบนี้ตัดออกมาแล้วมันสวย เพราะว่าอะไรมันมีความนุ่มผิว มีความนุ่มผิวเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสองตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคลนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้690 บาท690 บาทสวยๆเลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูกะปิผืนนี้สีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลย หรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นกระโปรงหางปลาได้นะคะ คุณลูกค้าขาแจ้งรอบเอวสะโพกเข้ามาได้เลยความยาวขอตัดอยู่ที่ความยาวอยู่ที่37 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้ายาวไปนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ส่วนสูง 145 ถึง 150 บอกว่ายาวไปขอความยาวอยู่ที่ 35 นิ้วได้ไหมได้จ้ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ เพราะว่านี้เป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวแจ้งสะโพกเข้ามาได้เลย แล้วที่สำคัญราคาสุดพิเศษด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้านะ ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับกระโปรงหางปลาทรงนี้ค่ะ ราคาสุดพิเศษเพียง 1,290 บาท จากปกติ 1,490 บาทค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าไทยสวยๆ นุ่มผิวพรีเมียมคุณลูกค้าขาแนะนำเลยนะ แนะนำเลยจากคุณลูกค้าขานี่เลยลายสวยมากๆนะคะ ลายลิซ่าสวยๆคุณลูกค้าขาพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะ ราคาสุดพิเศษเพียง 690 บาท 690 บาทนะคะ มีของแถมให้ด้วยนะ เดี๋ยวแถมถุงผ้าไปให้ด้วย1ใบนะคะ คุณลูกค้านะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ขนาดหน้าผ้าอยู่ที่100ขนาดความกว้างอยู่ที่100คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าขาดูด้านในก่อนนี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านในจะเป็นแบบนี้ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียง690 บาทเท่านั้นค่ะ690 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะ คุณลูกค้าค่ะมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ690 บาทจ้ะนำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะอันนี้เป็น1สีแนะนำ1สีนะคะ ที่คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ สินค้ามีนะคะ คุณลูกค้านะ เพราะว่าผ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ มัดหมี่ทอเครื่อง2ตะกอนะ คุณลูกค้าขาต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าตามนี้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าจดรายละเอียดสินค้าไว้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบสีไหนอะไรยังไง คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะผืนนี้สีชมพูกะปิผืนนี้สีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวน้องแพ็คให้กับคุณลูกค้าก่อนเนาะให้กับคุณพี่สุชาดาก่อน เดี๋ยวน้องแพ็คใส่ถุงให้กับคุณพี่สุชาดาก่อนนะคะคุณพี่สุชาดานะขอบพระคุณมากๆเลยนะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะอันนี้เป็นลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะมีที่อยู่กันเรียบร้อยแล้วถ้าคุณลูกค้านะคะเป็นลูกค้าใหม่เนาะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าโทรเข้ามานะ0890416008นะคุณลูกค้านะหรือว่านะคะใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะจะได้แจ้งรายละเอียดสินค้ากันเนาะว่าชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนจะได้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์กันนะคะถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนมีส่วนลดถ้าคุณลูกค้าเก็บเงินปลายทางเราก็มีของแถมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไว้บวกเพิ่มให้นะคะคุณลูกค้านะแพ็คแบบนี้ให้เลยนะคุณลูกค้าขาแถมให้เลยนะไม่ต้องสะสมแต้มไม่ต้องสะสมยอดคือเราแถมให้เลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่นะขอบพระคุณนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูเพิ่มชมเพิ่มเติมนะคะว่ามีสีอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้างค่ะคุณลูกค้าคะสีนี้ค่ะสีขายดีมากๆค่ะสีกลมค่ะคุณลูกค้าคะสีกลมสีว่าสีน้ำเงินเข้มนั่นเองคุณลูกค้าขาผืนนี้690 บาท690 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยรับสีกลมนะคะสีน้ำเงินเข้มคุณลูกค้าขาสวยไหม สวยมากเลยนะเนี่ยเนาะนำไปตัดได้เลยคุณพี่ขานำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยค่ะงานผ้าไทยผ้าทองานผ้าไทยผ้าทอสวยๆงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาจากร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณพี่จ๋า690 บาท690 บาทค่ะนี่เลย ชอบไหม <laughs> สวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ ชื่นชอบสนใจนะคะสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ ต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาสีเหลือง อันจะเป็นเหลืองอ่อนๆเหลืองอ่อนๆเหลืองไข่ไก่เนาะคุณลูกค้าขาสวยมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะสีเหลืองค่ะสีเหลืองนะคะคุณลูกค้านะจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆสวยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าสีอ่อนๆสีพาสเทลอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าขาเป็นสีเหลืองพาสเทลเพราะว่าที่นุ่มใส่จะเป็นเสื้อสีเหลืองทองนะนี่เลยค่ะ สีเหลืองไข่ไก่สีเหลืองครีมครีมใส่กับเสื้อขาวใส่กับเสื้อสีเหลืองรวงผึ้งอย่างเงี้ยได้อยู่นะใส่สีขาวใส่สีเหลืองรวงผึ้งนะคะก็จะมีความระมุนระไมเป็นเหลืองแบบระมุนระมุนน่ารักน่ารักนะคะคุณลูกค้านะ นี่ค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลย0890416008ลายลิซ่าลายลิซ่าสีเหลืองลายลิซ่าสีเหลืองนะคะคุณลูกค้านะบอกแบบนี้ได้เลยนะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่อง2ตะกอนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้ารับสีไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยจ้าสินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะรวมไปถึงนี่เลยค่ะสีชมพูสีชมพู สวยมากสีชมพูแบบว่าสีชมพูหวานๆเลยนะอันนี้จะเป็นสีชมพูหวานนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนทำไมมันดูเหมือนสีม่วงสีชมพูหวานๆนะคะคุณลูกค้าค่ะสีชมพูนะนี่เลยจ้ะสีตามนี้เลยค่ะ สีชมพูหวานนะอันนี้ลายลิซ่านะคะลายซีซ่าสีชมพูนะลายลิซ่านะคะคุณลูกค้าค่ะลายลิซ่าสีชมพูแล้วต้องให้ดูใกล้ๆนะคะเมื่อกี้มองไกลๆมันเหมือนสีม่วงเนาะเนี่ยค่ะสีชมพูนี้นะคะคุณลูกค้านะชมพูหวานชมพูนมเย็นชมพูนมเย็นค่ะคุณลูกค้าค่ะต้องให้ดูใกล้ๆเป็นสีชมพูนมเย็นนะคุณลูกค้านะ รับนะคะลายลิซ่าสีชมพูนมเย็นนะบอกแบบนี้นะ โอเคนะคะคุณลูกค้านะเราต้องเข้าใจตรงกันในเรื่องของแบบว่าเราเรียกสีเหมือนกันอย่างเงี้ยมันจะได้ส่งถูกผืนนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะสีชมพูนมเย็นนะสีชมพูนมเย็นโอเคสีนี้เหมือนโอเคค่ะสีชมพูนมเย็นสวยๆนะคะคุณลูกค้านะ สีฟ้านะคะอันนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้านะคะคุณลูกค้าขาสีเทาอมฟ้านะคะสวยคลาสสิกสีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกคุณลูกค้าขาสีนี้ขายดีมากนะคะตัดออกมาแล้วแบบไฮโซมากคุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วแบบไฮโซมากๆค่ะสีเทาอมฟ้านะคะคุณลูกค้านะสีเทาอมฟ้านะคะคุณลูกค้าขาลายลิซ่าสวยๆนะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยจดรายละเอียดไว้หรือยังจดเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ 0890416008 0890416008 ใช้ เบอร์นี้นะ add ไลน์ แล้วก็จดนะจดรายละเอียดไว้ถ้าพิมพ์ไม่ได้นะคะพิมพ์ไม่เป็นคุณลูกค้าก็ถ่ายรูปส่งมาให้นุ่มได้เลยนะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้านะสวยมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งสีค่ะอีกหนึ่งสีค่ะนี่เลยค่ะสีฟ้าราชินีนะคะคุณลูกค้าค่ะสีฟ้าราชินีค่ะคุณลูกค้าค่ะสีฟ้าราชินีสวยๆนะมีเสื้อสีฟ้าอยู่นี่เลยค่ะซื้อผืนนี้ไปตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะสีฟ้าราชินีค่ะสีฟ้าราชินีสวยๆนะคะนี่เลย ขนาดหน้าผ้า100 คูณ 180 เซนติเมตรสามารถตรงตัดได้เลยสามารถผ้าสามารถส่งตัดได้เลยอบนิ่มเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านะสีฟ้าราชินีค่ะสีฟ้าราชินีสวยๆนะนี่เลยค่ะส่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาส่งตัดได้เลยนะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะราคาพิเศษเพียง690 บาทสั่งซื้อ2ผืนนะคุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมให้อีกนะคะได้รับส่วนลดนะเหลือเพียงแค่ 1,350 บาทนะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อ2ผืนได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะนำไปตัดเนาะสวยนะคะคุณลูกค้าตัดได้เลยผ้าดีด้วยเนี่ยเห็นไหมนุ่มผิวทิ้งตัวนะเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญมีตัวอย่างที่ตัดแล้วให้ชมให้ช็อปด้วยว่าสวยขนาดไหนให้คุณลูกค้าได้ดูเลยนะเนาะสั่งตัดได้นะพี่สั่งตัดเป็นผ้าถุงก็ได้เดี๋ยวนุ่มตัดให้ผ้าถุงก็มีหลายทรงจากที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมรีวิวกดติดตามหรือยังกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้านะกดติดตามนะคะต้องกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะถึงจะเข้าไปดูเข้าไปชมรีวิวได้ทั้งหมดนะคะคุณลูกค้านะเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยนะคะมีรีวิวสินค้าเยอะแยะมากมายผ้าถุงมีหลายทรงกระโปรงก็เช่นเดียวกันมีหลายทรงมากๆคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะสนใจสั่งตัดเสื้อนะคะยินดีค่ะเป็นทรงคอห้าเหลี่ยมวันนี้คอห้าเหลี่ยมเลือกใช้นะคะผ้าไหมสีเหลืองทองนะแขนยาว21นิ้วค่ะคุณลูกค้าค่ะชอบสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนโทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะคุณลูกค้านะจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้จัดส่งสินค้าให้กับคุณพี่สุชาดานะคะอยู่อำเภอ ตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ